สวัสดีครับ ครับ ครับ ผมผมไม่ได้ยินนะครับแต่ว่าในในห้องนี้ผมย้ำชัดเจนนะครับเมื่อกี้ก็ย้ำอีกทีนึงว่าจริงแล้วขอให้ เจ้าที่ตำรวจทุกคนเนี่ยกลับไปปฏิบัติหน้าที่นะครับดูแลพี่น้องประชาชนเป็นหลักแล้วก็ให้เรื่องของคดีของทั้งสองท่านเนี่ยดำเนินไปตามกระบวนการยุติธรรมโดยไม่มีการแทรกแซง นะครับก็มีก็มีการพูดคุยกันนะครับโดยที่ท่านคณะกรรมการที่อยู่ในคณะกรรมการกตร คือท่านฉัตรชัยกับ ท่านวินัยทองสองทั้งสองท่านก็ออกนอกห้องประชุมเพื่อให้มีการ พูดคุยกันซึ่งก็มีความพูดคุยประมาณสักสิบนาทีแล้วก็จบครับแล้วก็เดินหน้าต่อไปเมื่อกี้ก็มีการเรื่องของพัฒนาบุคลากร นะครับเรื่องอะไรเรื่องที่เป็นประโยชน์กับกองที่เป็นประโยชน์กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับไม่ไม่ได้มีการพูดคุยถึงเรื่องนี้แล้วแล้วผมก็กำชับชัดเจนซึ่งทุกท่านก็เห็นด้วยว่าเราควรที่จะต้อง move on ได้แล้วนะครับ
แล้วการที่ทางทนายสิทธาออกมาเปิดเผยข้อมูลต่างๆ ซึ่งกล่าวหาไปถึงทั้งสองฝ่ายด้วยนะครับ จะต้องนำมาพิจารณาโดยคนกลางด้วยไหมครับ
ผมว่าทางทางเราที่วันนี้ผมมาในฐานะประธานกตรนะครับเรื่องนี้เราไม่ผมผมไม่ยุ่งแล้วครับเพราะว่ามีคณะกรรมการที่ค้นหาความจริงมาแล้วนะครับก็จะเป็นหน้าที่ของท่านที่ท่านจะเห็นว่าข้อมูลอะไรที่เหมาะสมหรือไม่เหมาะสมอย่างไรที่จะพิจารณาต่อไปครับ
โดยเฉพาะท่านได้มีการสั่งการ ทางทางท่านรองสุรเชษฐ์มากล่าวอ้างว่าท่านได้สั่งงานสำคัญจนทำให้ไม่สามารถเดินทางไปอังกฤษได้ ตรงนี้งานสำคัญข้อราชการดังกล่าวเป็นเรื่องอะไรครับ
ผมจำไม่ได้แล้วครับว่าเรื่องอะไรบ้างนะครับอันนี้เป็นเรื่องของท่านเองนะครับว่าจริงถ้าเกิดท่านลาไปก่อนแล้วแล้วมีการสั่งการไปผมว่าท่านก็สามารถจะลาได้หรือว่า ถ้าเกิดท่านอยากจะทำงานท่านก็ทำได้อยู่แล้วเรื่องพวกนี้ไม่มีการยกเลิกได้มีการขอใหม่ได้อยู่แล้วนะครับว่าไปตามกฎของการบริหารราชการแผ่นดินครับนะครับ ผมไม่มีเวลาไปลงรายละเอียดว่าทำไมเขาถึงยกเลิกหรือไม่ยกเลิกนะครับท่านก็เป็นข้าราชการคนหนึ่งเหมือนกันนะครับมีอีกหลายภาคส่วนที่นายกรัฐมนตรีต้องไปดูแลนะครับผมเชื่อว่าทุกท่านทำตามกฎนะครับ
การการที่คุณทักษิณเข้าพรรคในวันนี้ค่ะอาจจะถูกมองว่าเขา ครอบงำรัฐบาลเองค่ะท่านมองยังไงบ้าง
คำถามคือการที่คุณทักษิณเข้าพรรควันนี้มีการครอบงำรัฐบาล
คนมอง
คนเขามอง ออกคนเราก็มองได้หลายเรื่องนะครับก็แล้วก็แล้วแต่ความคิดเห็นนะครับแต่ว่า ผมว่าในฐานะนายกรัฐมนตรีท่านไม่ได้มาครอบงำรัฐบาล นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ